สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์ใหม่นะ นั่นคือพระอภัยมณี edition พิเศษนะครับ มาเพื่อฉลองเทศกาลลอยกระทงนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมพอพี่แกใส่ costume นะครับ พี่แกจะถอดเสื้อนะครับเพื่อนๆนะ โคตรเท่นะ เพิ่มความเสียวหนึ่งร้อยเท่าครับเพื่อนๆนะ เท่จัดมาครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มกันที่โน้ตดนตรีอันที่หนึ่งเลยนะ ถ้าเราเลือกอันเนี้ย เราก็จะได้ skill ป้องกันขโมย marble ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ skill นี้สำคัญยังไง นั่นก็คือเมื่อเวลาที่เราไปเจอเมเลียวนะครับที่มีแมงกะพรุนนะ skill เนี้ยสามารถป้องกันได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเราไปเจอ skill พื้นไฟของเดสนะครับ skill เนี้ยก็สามารถป้องกันได้นะครับ ในกรณีที่เราไปเจอโคทั้งสองเวอร์ชันนะครับ skill นี้ก็สามารถป้องกันได้นะครับ ในกรณีที่เราไปเจอแชมิน skill นี้ก็สามารถป้องกัน skill ระเบิดของแชมินได้นะครับ ถือว่าเป็น skill พื้นฐานตัวละครเลยนะครับ ทุกตัวละครต้องมี skill ป้องกันขโมย marble นะครับ ถึงจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับเพื่อนๆนะสำคัญมากๆนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็น skill เมื่อเขามาตก landmark ของเรานะครับเพื่อนๆนะฝั่งตรงข้ามจะโดนขังฟองนะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับเพื่อนๆนะเป็น skill ที่สำคัญมากๆนะครับของสายล้มอย่างพระอภัยมณีนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นโน้ตดนตรีหมายเลขสองนะครับนั่นก็คือเมื่อพระอภัยมณีเนี่ยไปตก landmark ของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วโดน skill ขังฟองนะเพื่อนๆนะตัวพระอภัยมณีเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเจาะฟองแล้วหนีออกมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งถือว่าเป็น skill ตั้งรับตัว President Cold หรือว่าจี้ไบเกอร์กระต่ายดำหรือว่าจี้คุยวิญญาณได้ดีมากๆเลยนะครับนะ skill เนี้ยนะถ้าเราไปเจอ skill เหล่านี้ให้เราเลือกโน้ตดนตรีหมายเลขสองเลยนะครับเพื่อนๆนะจะช่วยยื้อชีวิตของเราได้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ President Cold เขาอัญเชิญอีกานะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสังเกตที่ตัวพระอภัยมณีดีๆนะครับว่าจะสามารถเจาะฟองและหนีออกมาได้ทันทีเลยนะครับเพื่อนๆนะต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นโน้ตดนตรีหมายเลขสามนะครับ skill เนี้ยเมื่อเพื่อนๆไปเจอตัวละครอย่างฮิลดาฮันเตอร์พิวหรือว่าจะเป็นเทพีผีเสื้อสมุทรนะครับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆรีบเลือก skill นี้เลยนะครับนะจะทำให้เพื่อนๆไม่เสียเปรียบตัวละครสายเป็นกลางเหล่านี้นะครับเพื่อนๆนะจะทำให้เราสามารถเอาชนะเขาได้ง่ายมากขึ้นนะครับและทำให้ตัวละครเราเนี่ยเล่นยากมากขึ้นนะครับเพื่อนๆณปัจจุบันนะครับนะ skill ยกเลิกการสลายการเป็นกลางเนี่ยจะมีเพียงแค่ตัวละครพระอภัยมณีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาพระอภัยมณีไปเจอพวกสายเป็นกลางนะครับจะทำให้พระอภัยมณีเนี่ยรับมือได้ดีกว่าตัวละครอื่นๆนะครับเพื่อนๆนะต่อไปจะเป็น skill ทำมาหากินของพระอภัยมณีเลยครับเพื่อนๆนะนั่นก็คือ skill วิญญาณน้ำนะครับโดยที่ skill วิญญาณน้ำเนี่ยสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับในแผนที่นะครับเพื่อนๆนะและเงื่อนไขในการสร้างวิญญาณน้ำนะครับนะพระอภัยมณีจะต้องทำการตกพื้นที่ใดก็ได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเมืองของศัตรูหรือว่าเมืองของตัวเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเมืองหนึ่งหลังสองหลังสามหลังหรือว่าเกาะหรือว่าจะเป็นธงนะครับเพื่อนๆนะยัน landmark ยัน skyland นะครับเพื่อนๆนะก็สามารถสร้างวิญญาณน้ำได้ทั้งหมดนะครับเมื่อเราหรือใครก็ตามนะครับนะที่ไปชนวิญญาณน้ำนะครับนะสิ่งแรกเลยนั่นก็คือจะทำการสาปทั้งแถวนะครับถ้ามีฝั่งตรงข้ามอยู่ภายในแถวนั้นๆนะครับนะเพื่อนๆนะจะทำการสาปเป็นอย่างแรกก่อนเลยจากนั้นจะทำการอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับนะโดยที่ skill อัญเชิญเคลื่อนย้ายเนี่ยหมวกไม่สามารถป้องกันได้นะครับเพื่อนๆนะนั่นก็แปลว่าการที่เราชนวิญญาณเนี่ยนับว่าเป็นการโจมตีถึงสองครั้งรวดนะครับเพื่อนๆนะถ้าฝั่งตรงข้ามมีโล่อยู่สองขั้นโล่ก็จะหายทั้งหมดทั้งสองขั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ และเมื่อมีวิญญาณอย่างน้อยหนึ่งตัวในแผนที่นะครับเพื่อนๆนะ ตรงบริเวณพื้นที่ที่แพงที่สุดของพระอภัยมณีจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์บันไดปรโลกนะครับเพื่อนๆนะข้อดีของเอฟเฟกต์บันไดปรโลกนะครับนั่นก็คือ skill พื้นที่ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นพื้นที่น้ำของเมเลียวพื้นไฟของเดธหรือว่าจะเป็น skill เกล็ดหิมะของเมเลียวหรือว่าจะเป็น skill หลุมดำหรือว่าจะเป็นกับดักสปริงนะครับเพื่อนๆนะรวมถึง skill วิญญาณผีพายของพระอภัยมณีด้วยนะครับและก็ skill แมงกะพรุนของเมเลียวด้วยนะครับจะไม่สามารถไปติดตั้งหรือว่าไปสร้างบนพื้นที่เอฟเฟกต์บันไดปรโลกของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งถือว่า skill บันไดปรโลกเนี่ยคือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดของพระอภัยมณีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะเวลาเราเล่นพระอภัยมณีเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราต้องยืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกต์บันไดปรโลกของเราเสมอๆนะครับและนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาพระอภัยมณีเจอกับสายพื้นที่จึงรับมือได้ค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆนะข้อควรระวังนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีวิญญาณเหลือสักตัวเลยในแผนที่นะครับจะทำให้เอฟเฟกต์บันไดปรโลกของเรานั้นหายไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ จึงต้องระวังมากๆนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็น skill แปลนก่อสร้างนะซึ่งให้เปอร์เซ็นต์มาสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อไม่ติดบวกทีละยี่สิบนะครับเพื่อนๆนะนับว่าสูงมากๆนะครับต่อไปจะเป็น skill ล็อกเมืองคูณนะครับเพื่อนๆนะซึ่งให้เปอร์เซ็นต์มาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับตอนนี้นะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าเมืองของพระอภัยมณีนั้นแพงค่อนข้างไวนะครับเพื่อนๆต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็น skill สุดโหดเลยนะที่ในที่สุดก็เพิ่มเข้ามาให้แล้วนะครับเพื่อนๆนะนั่นก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามมาตกที่ตัวพระอภัยมณีเนี่ยจะทำให้เงินของฝั่งตรงข้ามเหลือศูนย์ทันทีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตที่เงินของฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับนะตอนนี้เขามี ห้า เอ็ม นะ เรามาดูความสามารถเมื่อมาตกที่ฉันแล้ว marble หายไปทั้งหมดกันนะครับเพื่อนๆนะดูนะ เนี่ยเป็นไงเพื่อนๆเห็นยัง หายไปเลยนะครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะมีเงินเป็นแสนล้านก็จะเหลือศูนย์ทันทีนะครับเพื่อนๆนะนี่คือข้อดีของ skill ทำลาย marble ให้เหลือศูนย์นะครับนะซึ่งให้เปอร์เซ็นต์มาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆนะโหดมากๆนะครับ skill นี้นะและที่สำคัญเลยนะครับนะพอตัวของพระอภัยมณีมี skill เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนนะจะทำให้ไป combo กับ skill อัญเชิญของตัวเองนะครับนั่นก็คือ skill วิญญาณน้ำนะจะอัญเชิญฝั่งตรงข้ามมาที่ตัวของเราใช่ไหมครับเพื่อนๆพอฝั่งตรงข้ามมาตกที่ตัวของเราเนี่ยเงินฝั่งตรงข้ามก็จะหายไปเลยทันทีนะและยิ่งกว่านั้นยังไม่พอนะครับ costume ของร่างใหม่เป็น skill ดูดห้าช่องซึ่งเงื่อนไขก็จะไปตรงกับ skill นี้พอดีเลยนั่นก็คือดูดฝั่งตรงข้ามให้มาตกที่ฉันนั่นก็หมายความว่าจะเพิ่มโอกาสทำให้ skill นี้แสดงผลมากขึ้นอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆเพราะว่าปกติแล้วพระอภัยมณีจะต้องใส่บัตรเชิญใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่าจะเพิ่มโอกาสให้ skill เนี้ยแสดงผลมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆนะนั่นก็หมายความว่ายังไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องโดน skill เนี้ยเพื่อนๆครับต่อไปนะครับจะเป็นเซตจี้มาตรฐานของพระอภัยมณีนะครับเพื่อนๆนะ นั่นก็คือหมวกราชาที่ถูกในประเทศนะแล้วก็ตัวของพระอภัยมณีจะไม่มีโล่ในตัวเองนะครับเกาะลอยเราจึงใส่เป็นเกาะลอยโล่ซูเปอร์นะครับเพื่อนๆนะ แต่ถ้าใครไม่มีสองจี้นี้ก็สามารถใส่หมวกโล่ซูเปอร์กับเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศแทนได้นะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับจะเป็นโดน Copy Super Dimension เพชรนะครับ เป็นจี้สำคัญของพระอภัยมณีเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าตัวของพระอภัยมณีจะไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับนะซึ่งจี้นี้ก็มีให้นะแล้วก็จะมี skill Dimension ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะแล้วก็จะมี skill แลนผุดด้วยนะครับนะถือว่าเป็น skill ที่สำคัญของพระอภัยมณีเลยก็ว่าได้ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นจี้ไม้กุหลาบต้องสาบนะครับเป็นจี้ที่สำคัญสำหรับพระอภัยมณีมากๆนะครับนะเพราะว่า ได้ทั้งกัน weak แล้วก็ skill โจมตีเพิ่มไปอีกขั้นนะครับซึ่งจะไปตรงกับเงื่อนไขของ skill ทำลาย marble ของฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์ด้วยนะครับนะเพื่อนๆนะและที่เด็ดเลยก็คือกุหลาบนะครับ skill กุหลาบนี่เป็น skill ที่แบบยุคนี้ต้องมีแทบทุกจะตัวละครนะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็นออฟที่สำคัญสำหรับพระอภัยมณีนะครับนะนั่นก็คือออฟตัดการ์ดหรือไม่ก็ออฟขโมยการ์ดนะครับออฟที่รองลงมานั่นก็คือออฟกู้หรือไม่ก็ออฟตกเมืองได้เงินนะครับเพื่อนๆนะโดยที่เพื่อนๆสามารถนำออฟป้องกันการขังคุกมาเสริมพลังให้กับพระอภัยมณีก็ได้นะครับนะจะได้อึดถึกทนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับหรือไม่ก็จะเป็นออฟยกเว้นค่าผ่านทางก็ได้นะครับก็ลองไปจัดแจงกันดูนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆนะจะเป็น combo พื้นฐานของพระอภัยมณีร่างใหม่นะครับนั่นก็คือฝั่งตรงข้ามอยู่ลายไหนเราก็ไปลายนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะปุ๊บเราก็วางวิญญาณนะครับเพื่อนๆนะจากนั้น ดูดอ่าดูดเข้ามานะจากนั้นก็ชนวิญญาณไปเลยครับเพื่อนๆ ชนไปเลยปุ๊บอ่ะทำการอัญเชิญนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู skill ทำให้เงินเป็นศูนย์นะครับว่าจะออกไหมสังเกตที่เงินฝั่งตรงข้ามนั่นออกเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมโหดไหมโหดไหม ฝั่งตรงข้ามโดนตัดการ์ดไหมโดนนะครับเพื่อนๆนะกู้นะ อ่ะวิญญาณเราออกเราก็วางไว้อีกเพื่อนๆ บัตรเชิญเราออกเราก็ทำการทอยชนวิญญาณไปเลยครับเพื่อนๆ โชะซาบอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ฟึบอัญเชิญมา เรียบร้อยครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆครับเรามาสรุปกันเลยนะโดยส่วนตัวมองว่า costume อ่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะเพราะปกติแล้วว่าเวลาพระอภัยมณีสร้าง landmark หรือว่ากลับ landmark อย่างเงี้ยพระอภัยมณีจะไม่มี skill โจมตีฝั่งตรงข้ามเลยนะครับในช่วงนั้นๆแต่พอมีคอร์สอันเนี้ยเข้ามา การกลับ landmark กับการสร้าง landmark ของพระอภัยมณี จะกลายเป็นการโจมตีเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะซึ่งทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ โล่หายไวมากๆนะครับเพื่อนๆนะพอฝั่งตรงข้ามโล่หายไวมากๆนะครับ ก็จะทำให้ skill วิญญาณของเราเนี่ยสามารถอัญเชิญฝั่งตรงข้ามมาได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมาเสียโล่ไปจากการที่โดนคอร์สของเราอะโจมตีไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะและ skill สลาย marble ของฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์เนี่ยนับว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับตอบโจทย์กับ costume ของเราตอบโจทย์กับ skill อัญเชิญของเราตอบโจทย์กับ skill บัตรเชิญที่เราใส่มาเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการทำให้ฝั่งตรงข้ามมาตกที่ตัวเราทั้งหมดเลยนะครับนะทำให้ skill เนี้ยแสดงผลบ่อยมากๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าเงินฝั่งตรงข้ามเหลือศูนย์ก็แปลว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มีเงินไปทาสี หรือว่าสลาย landmark ให้เป็นกลางนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โหดโคตรๆนะครับนะ skill นี้นะสรุปเลยนะครับโดยรวมแล้วเก่งขึ้นมากๆนะครับเพื่อนๆนะล้มหนักกว่าเดิมโจมตีเยอะกว่าเดิมมี skill สลายโล่ฝั่งตรงข้ามเพิ่มเพื่อไป ทำให้ skill อัญเชิญของเราสามารถแสดงประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ และ skill costume ดูด ห้า ช่องเป็นอะไรที่เชี่ยมากๆเลยครับเพื่อนๆนะ มันไกลมากๆนะ โกงมากๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันว่ามันเท่ขนาดไหนเนี่ย costume เนี่ยถอดเสื้อโคตรเท่เนี่ยเพิ่มความเสียวร้อยเท่าเลยนะเพื่อนๆนะ อ่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย